นะ
ใครอ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหสวยจัดเลย
ขอบคุณค่ะ
เขาไม่ได้ชมมึง
ตรงคนนี้
ก็มึงมองมาทางนี้
คุณมีอะไรหรือเปล่าคะ
เฮ้ยกูว่า
เอ๊ะ เอาไง
การหนีของเราในโชคดีแล้ว
อืม
กูมาเจอคนดีแล้ว
อ่ะ
ผู้หญิงคนเนี้ยเป็นคนดีแน่
รู้ได้ไง
เอ้าก็บอกว่าคนดีผีคุ้มมึงไม่เห็น มึงเจอเขาเนี่ยเอาเขาไปด้วย
พระองค์ท่านเอาคนไหน
มึงจะถามมึงเหรอ ชุดสีขาว
ชุดสีขาว
สเปค
สเปคเลย
กูชอบผู้หญิงคิ้วจางๆ
เหรอ
ตาตีๆ
และสีส้มอ่ะ
โอ้โหมึงเอาไปทำไมคนนั้นอะ
ไฟต่ำ
เออ
มึงรู้ไหมมันแม่งเป็นเพื่อนกับไอ้ด่างเคยใช้นะมึง หน้าให้ดี
นี่กูเป็นชาละวัน
มึงเอาไปเพื่อน
โอ้โหยกให้กูเยอะ
เหมาะกับมึง
ไปหน้าเหมือนพ่อกูอีก
เดี๋ ยวกูจีบ
คุณมีอะไรหรือเปล่าคะ
รีบเลย
มีครับ มีความรักจริงใจมาให้
ฉันไม่เชื่อหรอกค่ะนี่คุณเป็นใครกันเนี่ยคุณเป็น
ผมชื่อว่าฤทธิ์
ฤทธิ์
เทพฤทธิ์
เทพฤทธิ์
ถูกต้องแล้ว
อ๋อค่ะ
คุณล่ะครับชื่ออะไร
ฉันมีชื่อว่านกเป็นคนเฝ้าสวนอยู่ที่นี่นะจ้า
อุปะ
ใช่จ้ะ
คนเฝ้าสวนจะสวยได้ขนาดนี้
จ้า
ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเห็นคนเฝ้าสวนจะสวยได้ขนาดนี้เลย โอ้โหไอ้เงินเดือนคนเฝ้าสวนนี่มันเยอะไหม เดี๋ยวถ้าเงินเดือนมันน้อยมาเป็นเมียพี่ไหมอยากได้อะไรบอกมาเลย
นี่หน้าตาก็ไม่ดีนิสัยไม่ดีอีกนะ
ใช่ เรื่องจริงด้วย โธ่
นั่นน่ะสิ
คุณจะชอบไหม
คุณจะมาทำอนาจารเพื่อนฉันเหรอ
โธ่เห็นแค่เห็นหน้าฉันไม่มีอารมณ์หรอกจ้า
เออกูไม่มีเหมือนกัน
ใจเย็นกันนะจ๊ะ
ขัดใจแล้วกูขัดใจแล้ว
นี่ พูดจาดีนะ
คือจะยอมไหม
ฉันไม่ยอมหรอก
ถ้าไม่ยอมกูจะปั้มนะ
เฮ้ย
ขอเป็นดาวร้ายในหัวใจเธอ
เอานิสัยจริงมาเล่นทำไม
เสนอหน้าหน่อยรักเธอเกินร้อยไม่น้อยหน้า ใคร จะเป็นไอ้แค่ ขวางคอปกป้องเรื่อยไปไม่ยอมให้ใครมาเกี่ยวแม่คุณ
นี่ อย่ามายุ่งกับฉันนะคุณลุง
ขอเป็นดาวร้ายในหัวใจหล่อนอยากนอนเคียงนางอ้อมอกบางๆคงช่างอบอุ่น
ไม่ชอบคนมีอายุ
พระเอกมาอุ้ยแก้มแดงจะแทงให้พุน ใช่ไหมแม่คุณฉันโหดกว่าใคร
อย่ามาขัดขายนะคะ
น้องรักกับพี่น้องนี่จะเพลินพี่จะพาไปเพลินเดินพา
ออกไป
ไปนะ
อย่าหนีพี่ไป นะไปสาวชาวป่าที่ไม่ได้
ฉันไม่ชอบ
ลันลาจะเลี้ยง
อยากมีแฟน
ก็พอพี่เจอปุ๊บน้องพี่ก็รักปั๊บอยากชวนน้องไป กินตับ
เฮ้ย
ตับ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  ชวนไปกินตับไปไหม
น่าเกลียด
ไม่ว่าตับเป็ดหรือว่าตับไก่
ออกไปเลย
ว่าไอ้ตับนี่ไหนก็ไม่เกี่ยง จะเลือกที่ดินเนอร์ให้เธอถูกใจมาไปกินตับไตบนเตียง ไปไหมน้อง
ไม่ไปหรอก
น้องสวยไปไหมจ๊ะ
ฟังคำพี่ชาย ตกใจ ฟังคำพี่ชายหัวใจแทบหยุดแม่สาวอายุ
ยังไงน้อง
ยา จะให้ เราเข้า วิวา มาชวนละลา
คือแข็งแรงอ่ะ
ต้องเลี้ยง อย่ามาก้าวร้าวลบหลู่ไม่อยากเป็นคู่นอนเคียง
ทำไม ถ้าไม่ยอมพี่คงจะต้องปั้มแล้วนะ
นี่อย่านะ
ยอมไหมไม่ยอมเหรอเอาไม่เลย
ปล่อยนะ
มาให้เป็นเมียฉันได้เลยนี้คือจะ
เอาแล้ว เอา เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหหน้าตาเละเทะหมดแล้วเฮ้ย
มึงว่าปะเนี่ย กูเป็นเพื่อนมึงไง กูเป็นผู้ชายวะ
เอา เฮ้ย ยิงดึกยิงสนุก